คิดซีคิดซีคาปูชิโน่ใครเป็นคอกาแฟห้ามพลาดนะคะ วันนี้แอร์จะพาทุกท่านไปรู้จักกับร้านที่ขายเมล็ดกาแฟร้านเล็กๆนะคะ สู่ร้านกาแฟที่มีมากกว่า 30,000 สาขาใน 80 ประเทศทั่วโลกค่ะ โลกได้รู้จักกับร้าน Starbucks ในฐานะร้านขายเมล็ดกาแฟ ที่กาแฟสดเป็นเพียงสินค้าแจกฟรี โดยตั้งอยู่ที่อเมริกาในเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน ก่อตั้งโดยกอร์ดอนโบเกอร์ เจอร์รี่บาลวิล และเซฟซีเกิล ขณะที่โฮเวิร์ดชูสได้เข้ามาร่วมงานด้วย โดยดูแลด้านการตลาดและค้าปลีก ในปี 1985 โฮวาร์ดชูสผู้อำนวยการตลาดลาออกหลังถูกปฏิเสธแผนการขยายธุรกิจไปสู่ร้านกาแฟ ในอีก 2 ปีต่อมาค่ะ เขาก็ได้เก็บเงินเข้าซื้อร้านสตาร์บัคมาเป็นของตัวเอง แล้วให้บริการกาแฟเอสเปรสโซ่ตามที่ตั้งใจไว้ ต่อมาในปี 1992 ชูสได้นำสตาร์บัคที่ขณะนั้นมีถึง 165 สาขา ยอดขายกว่า 73.5 ล้านเหรียญต่อปี เข้าระดมทุนในตลาด NASDAQ จนสามารถเพิ่มสาขาอีกเท่าตัวใน 2 ปี ในปี 1995 นะคะ เขาก็ได้ทำการซื้อ The Coffee Connection และนำเสนอเครื่องดื่มยอดนิยมอย่างเฟปปูชิโน่ที่ต่อมาเนี่ยทำยอดขายได้ถึง 2,000 ล้านเหรียญในปี 2012 ค่ะ ต่อมานะคะในปี 1996 เนี่ยก็ได้มีการเปิดบริการนอกอเมริกาเป็นสาขาแรกนะคะ นั่นก็คือที่โตเกียว เนื่องจากชาวญี่ปุ่นเนี่ยบริโภคกาแฟเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยทีเดียวค่ะ ปี 1999 นะคะ เขาก็ได้ให้บริการร้านอาหารเนี่ยในนามของ Starbucks Cafe และในปี 2000 นะคะโฮวาร์ดชูสก็ได้ลงจากตำแหน่ง CEO ในปี 2003 นะคะ บริษัทได้บุกตลาด UK โดยเข้าซื้อกิจการ Seattle Coffee Company ที่มีสำนักงานตั้งอยู่ในสหราชอาณาจักร แล้วเปลี่ยนยี่ห้อกาแฟทั้งหมดเป็น Starbucks ค่ะ จนกระทั่งในปี 2005 ค่ะ Starbucks ได้เปิดให้บริการกว่า 10,000 สาขาทั่วโลกค่ะ และในปี 2008 นะคะโฮเวิร์ดชูสก็ได้กลับมารับตำแหน่ง CEO อีกครั้งในวิกฤตซับไพรม์กอบกู้บริษัทโดยปรับโครงสร้างลดจำนวนพนักงานลงกว่า 18,400 ตำแหน่ง และปิด 977 สาขาทั่วโลกค่ะ ต่อไปในปี 2018 นะคะโฮเวิร์ดชูสก็ได้เกษียณอายุก่อนมานั่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์ให้กับบริษัทค่ะ และล่าสุดในปี 2022 นี้นะคะโฮวาร์ดชุดก็ได้กลับมานั่งเป็น CEO ชั่วคราวอีกครั้ง หลังเควิน จอห์นสันเกษียณอายุ โดยปัจจุบันนะคะ Starbucks มีสาขาทั่วโลกกว่า 33,833 สาขาค่ะ รู้หรือไม่คะว่าผลประกอบการในส่วนของกำไรของ Starbucks ในปี 64 อยู่ที่ 4,199 ล้านดอลลาร์ หรืออยู่ที่ประมาณ 158,000 ล้านบาท ซึ่งมากกว่าบริษัทที่มีมูลค่าตลาดเป็นอันดับหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างปตท. ที่มีกำไรอยู่ที่ 18,363 ล้านบาทค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของหุ้น Starbucks หรือ SBUX นะคะก็สามารถเปิดบัญชี Global Trade หรือเทรดหุ้นต่างประเทศกับ UTRADE Thailand ได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ พบกับรายการหุ้นลัดฟ้า Story ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ